เกษตรพื้นที่น้อย ผักกระถางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการปลูกผักสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย ผักไฮโดรหรือว่าผักกระถางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิมาเอาแนวทางการปลูกผักกระถาง หรือว่าปลูกผักลอยฟ้า มื้อนี้เอาแนวทางการปลูกผักลอยฟ้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีเอฟซีหลายๆ ท่านสนใจเนาะจ้ะเนาะ สนใจอยากสิเฮ็ด ด้วยที่ว่าพื้นที่บ่เหมาะสม เป็นหินหรือว่าเป็นพื้นปูน แต่ว่าอยากเฮ็ดเกษตร และอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่น้อยจ้ะพี่น้อง หลายคนพื้นที่น้อย แต่ว่ามีใจรักในการเฮ็ดเกษตร อยากเฮ็ด สามารถเอาแนวทางนี้ไปเฮ็ดได้จ้าพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตร พื้นที่น้อยหรือว่าพื้นที่ปูน พื้นปูน พื้นที่บ่เหมาะสม คือของแม่ลำไพนี่ก็เป็นพื้นหินจ้ะพี่น้อง เป็นหินจ้ะพี่น้อง ขุดบ่ลง ก็เลยใช้วิธีปลูกใส่กระถางจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแบบอย่าง เพื่อเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นไอเดียในการเฮ็ดผักกระถาง เฮ็ดจั่งใดสิได้ผลดี การดูแลการรักษาแบบใด แต่กะการเฮ็ดผักกระถางเฮาก็ต้องเอาใจใส่ดูแลจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพื้นที่การเดินรากหากินของเขา คือเขาเดินรากไปบ่ได้หลายหรือบ่ได้ไกล เฮาก็ต้องคอยดูแล คอยให้อาหารเสริม คอยเติมปุ๋ยอยู่เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ถ้าแตงใหญ่แบบนี้แล้ว แม่ลำไพปลูกแบบธรรมชาติอีหลีจ้ะพี่น้อง จริงๆ แล้วเอฟซีหลายๆ ผู้หลายๆ คนหลายๆ ท่านถามเข้ามาว่า แม่ลำไพใช้วิธีใดกำจัดแมลง ดูแลรักษาเรื่องของพวกแมลงต่างๆ อันนี้กะถือว่าเป็นความโชคดีจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นความโชคดีที่ว่า แม่ลำไพมาเฮ็ดอยู่นี่ได้เดือนหนึ่ง ซึ่งบ่มีหนอน บ่มีแมลงหลายระบาดหนักจ้ะพี่น้อง ก็สิมีแหน่ที่ระบาดก็คือแมงเต่าแตงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ลำไพก็สิมีวิธีจัดการบริหารดูแลของแม่ลำไพไปอีกแบบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางมื้อนี้แม่ลำไพสิเอาจากประสบการณ์ที่มีอยู่มาแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ฟัง แล้วก็เอาไปเฮ็ด เอาไปปฏิบัติลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่ามีพื้นที่น้อย แต่ว่าอยากสร้างรายได้ แล้วก็อยากเฮ็ด หรือว่าอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวในครัวเรือนเฮา มื้อนี้แม่ลำไพเอาแนวทางการปลูกผักกระถาง เฮ็ดผักลอยฟ้ามาฝากพี่ตอนน้องจ้ะ ในเคสแรกที่แม่ลำไพเฮ็ด ที่แม่ลำไพเอาลงให้พี่น้องเบิ่ง อันนั้นแม่ลำไพวางเป็นสาย เป็นสายน้ำหยดจ้ะพี่น้อง วางเป็นท่อน้ำหยดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็สิมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปจ้ะพี่น้อง สำหรับการวางระบบน้ำสำคัญ ระบบน้ำสำคัญที่สุดจ้ะ สำหรับการเฮ็ดผักกระถางหรือว่าผักลอยฟ้า ปัจจัยหลักสำคัญก็คือน้ำ ระบบน้ำจ้ะพี่น้อง จริงๆ ถ้าในพื้นที่น้อย ถ้าเฮ็ดได้ตั้งแต่โตผักลอยฟ้านี่ ก็คือวางเป็นสายน้ำหยด ก็คือเหมาะสมอยู่ แต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพสิปลูกหลากหลายจ้ะพี่น้อง พื้นข้างล่างก็สิเป็นพวกผักต่างๆ ก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแม่ลำไพก็เลยวางเป็นท่อ เป็นสปริงเกอร์จ้ะพี่น้อง จะเป็นปล่อยสปริงเกอร์ ข้อดีของวางเป็นสปริงเกอร์ก็คือ เอาตัวนี้เป็นตัวไล่แมลงนำ ไล่แมลง ไล่แมลงเต่าแตงจ้ะพี่น้อง แมงเต่าแตงหลาย บ่แม่นว่าบ่มีจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าแม่ลำไพปลูกได้กินแล้วก็ปลูกงามๆ แบบนี้ว่าแมงเต่าแตงบ่มีติ มีจ้ะ หลายคือกันจ้ะพี่น้อง พุ้น เบิ่ง อันนี้คือตอนยังบ่ไล่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ บ่แม่นธรรมดา แต่ว่าแม่ลำไพบ่ปล่อยผ่านเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ปล่อยผ่าน จัดการทันทีที่เห็น <laughs> จัดการทันทีที่เห็นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแม่ลำไพสิเปรียบเทียบให้เบิ่ง ระหว่างตัวที่ว่าตั้งอยู่พื้น แล้วก็แขวนอยู่ข้างบนเด้อจ้ะพี่น้อง สังเกต ให้พี่น้องสังเกตว่าตัวแขวนอยู่ข้างบนสิบ่มีแมลงหลาย แล้วก็สิบ่มีค่อยมีรูพรุนในการเจาะการกินของแมลง แต่ว่าให้พี่น้องสังเกตเบิ่งข้างล่างที่นี่พี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่ง อันนี้แม่ลำไพก็แปลกใจคือกันจ้ะพี่น้อง ก็แปลกใจคือกันว่าตัวอยู่ข้างล่างนี่ เบิ่ง แมลงหลายคือกันจ้ะพี่น้อง กินเป็นรูพรุนแทบที่ซุใบ แต่ว่าข้างบนปลอดเลยจ้ะพี่น้อง ปลอด แม่ลำไพเลยคิดว่า ข้างบนนี่ แมลงเขาอาจจะบ่บินสูงประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เขาก็อาจจะบินต่ำๆ ก็เลยปลอด อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยคือกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็อีกเป็นแนวทางหนึ่งที่ว่ามันน่าจะดี เพราะว่าแมงเต่าแตงนี่บ่ชอบบินขึ้นที่สูงปานใดจ้ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม่ลำไพสิปล่อยน้ำมื้อละสามเทื่อ ปล่อยสปริงเกอร์ไล่ตัวแมลง แล้ววิธีกำจัดของแม่ลำไพ แม่ลำไพใช้วิธีจับอย่างเดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> เดินเลาะ เดินเลาะดูๆ แล้วก็สิจับเอา แล้วก็สิปล่อยน้ำบ้างเป็นบางเวลา แต่ว่าสำหรับสูตรไล่แมลง กำจัดหนอนกำจัดแมลงของแม่ลำไพก็สิมีอยู่ สูตรสมุนไพรก็สิมีต่างหากจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอาวิธีการปลูก การดูแล การรักษา ข้อดีข้อเสียของตัวนี้ไปซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยเอาวิธีเฮ็ดสูตรไล่จ้ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ว่าหลายเกินไป เอาบ่อยู่ เอาบ่ได้ มีหนอน มีแมลง มีต่างๆ ศัตรูพืชต่างๆ มารบกวน ก็จั่งค่อยเอาสูตรตัวนั้นไปใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับแม่ลำไพก็ตั้งแต่มาเฮ็ดอยู่นี่เดือนหนึ่งคือบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ใส่หยังไล่จ้ะพี่น้อง ก็สิมีอยู่หอยทาก ก็สิใช้วิธีจับ วิธีเก็บเอาตอนกลางคืนจ้ะพี่น้อง ก็แมลงเต่าแตงก็สิมีบ้างที่ว่าเขามาแล้วเขาบ่กลับ เขาบ่กลับไปไส เขาก็สิจับอยู่นำตามใบไม้ใบพืชใบแตง เฮาก็มากำจัดเอาจ้ะพี่น้อง เป็นเพลี้ยก็มีแหน่ แต่ก็บ่หลาย ก็มีปัญหาของมดบ้าง แต่ก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง ก็พอว่าป้องกันได้ แล้วก็กำจัดได้ด้วยมือของเฮาเองจ้ะพี่น้อง ถ้าเห็นก็บีบก็บี้ไปจ้ะพี่น้อง ทำลายด้วยมือของเฮาเองนั่นล่ะ แค่นั้นจ้ะพี่น้อง การรักษาดูแลก็คือบ่ค่อยมีศัตรูพืชปานใด ก็ถือว่าเป็นความโชคดีจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามาเฮ็ดอยู่นี่เขาบางเทื่อเขาก็อาจจะบ่ทันมาเห็นหลาย ก็เป็นไปได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ว่าเฮาปลูกลงแล้วศัตรูพืชบ่หลาย อันนี้ก็คือข้อดีของการ <coughs> ปลูกผักแบบลอยฟ้าจ้ะพี่น้อง หนึ่ง การดูแลรักษาก็คือง่าย แต่ว่าปัจจัยหลักสำคัญก็คือ ให้วางระบบน้ำจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบแถวเดียวก็วางเป็นสายน้ำหยดก็โอเค แต่ว่าตัวนี้แม่ลำไพปลูกแบบหลากหลาย ข้างล่างก็สิปลูกหลายอย่าง ก็เลยเป็นสปริงเกอร์ ก็คือปล่อยน้ำทีเดียวก็คือได้หลายอย่าง รดผักได้หลายอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความชุ่มชื้นจ้ะ ความเย็น ความชุ่มชื้น เฮ็ดให้ผักเฮา ถ้าน้ำถึงก็เฮ็ดให้ผักเฮางามเร็ว ยิ่งระยะนี้เริ่มสิต้องการน้ำหลายแล้วจ้ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำ ปล่อยน้ำมื้อละสามเทื่อ แล้วแต่ว่าขั้นตอนการปลูก ตอนที่ลงมือปลูกก็ใส่ดินปกติ บ่ได้ใส่ดินปรุงอิหยัง แต่ว่าสิบ่ใส่ดินเต็มกระถางจ้ะพี่น้อง จะใส่ดินแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเหลือไว้ก็คือนี่ล่ะ แม่ลำไพจะมากลบโคน กลบโคนด้วยสูตรดินที่ว่ามีแกลบ แล้วก็มีดินปกติ แล้วก็สิมีปุ๋ยคอกผสมกัน สามส่วนสามอย่างเท่าๆ กัน แล้วก็เอามากลบโคนตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวกลบโคน บ่ให้โคนเขา บ่ให้เขาคุ้ย แล้วก็บ่ให้เขากวย แล้วก็บ่ให้เขาล้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นการกลบโคนของแตง แล้วก็เป็นการเติมสารอาหารให้เขา แล้วก็เติม แต่ว่าตัวนี้สิบ่ได้ใส่ปุ๋ย AB จ้ะพี่น้อง สำหรับสูตรแรกที่แม่ลำไพเฮ็ดนะ ในเขตแรกที่แม่ลำไพเฮ็ด สิวางสายน้ำหยด แล้วก็สิเติมเป็นปุ๋ย AB ในระยะจากมื้อแรกไปถึง 20 วันจะเติมปุ๋ย AB แต่ว่าตัวนี้จะเติมปุ๋ยสูตร 15 15 อย่างเดียวจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเติมเป็นปุ๋ยเม็ด แต่ข้อดีของการปลูกผักใส่กระถาง ปลูกแตงลอยฟ้า หนึ่งก็คือจัดการบริหารง่าย แล้วก็เฮ็ดได้ในพื้นที่น้อยๆ พื้นที่บ่เหมาะสม แล้วก็ประหยัดน้ำ แล้วก็ประหยัดปุ๋ยจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ใส่หลาย บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายคือเฮาปลูกลงดินจ้าพี่น้อง เฮาใส่แค่เทื่อละ 4-5 เม็ด รอบหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่ง ใส่แค่ 4-5 เม็ด นี่คือแนวทางในการปลูกผักใส่กระถางแล้วก็ปลูกผักลอยฟ้าสำหรับคนที่ว่ามีพื้นที่น้อย แต่ว่าอยากเฮ็ดเกษตร แล้วก็อยากปลูกผักอยู่ผักกิน หรือว่าอยากเฮ็ดเป็นการสร้างรายได้ ตัวนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะข้องใจหยังกะจั่งค่อยคอมเมนต์มา เดี๋ยวแม่ลำไพลงให้ สำหรับวิธีการปรุงดิน สูตรน้ำหมัก อิหยังต่างๆ ที่แม่ลำไพติดหนี้ไว้ <laughs> เดี๋ยวแม่ลำไพสิพยายามทยอยเฮ็ดลงให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ยากหลายอย่างหลายแนวจ้าพี่น้อง <laughs> ยากหลายอย่างหลายแนวอยู่ พุ้นลงไปเฮ็ดแปลงผักข้างล่างอีก สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ลำไพโดยดีเสมอมาจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีค่ะ